นี่ไง พลังกระจกสะท้อน วิ่ง
ทำอะไรได้วะ
นี่ไง อ้าว เอาเฮ้ย นี่มันตัวกูปะเนี่ย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTN เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหัวส้วมซอมบี้โดนหัวกระจกเล่นงาน
หัวกระจกคือไงวะ
เอาก็หัวกระจกอ่ะมันสามารถสะท้อนภาพหัวส้วมซอมบี้ได้เว้ย
แล้วมันจะโหดยังไงวะ
คือแม่งโคตรโหด ไม่เชื่อลองไปดูเลยดีกว่าปะล่ะ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับ งั้นไปดูกันเลย เฮ้ยนี่ไง หัวส้วมซอมบี้
ตัวเขียว
ไอหัวส้วมดูดิ เฮ้ยแล้วแกจะกลายเป็นซอมบี้ปะเนี่ย เฮ้ยใช่หรอเฮ้ยมาแล้ว อ้าวไอหัวกล้องอ้าวโดนหัวส้วมซอมบี้
พวกหัวส้วมต้องโดนกินให้หมด
เฮ้ยนี่ไม่ดาบคู่อ้าวไอหัวส้วม
กินหมด กินหมดไม่สนใคร
เฮ้ยนี่ไงแก๊งหัวส้วมซอมบี้
มาเลยนี่แน่
อ้าว เจอกับแก๊งหัวกล้อง
มาเถอะ
นี่ไงมาแล้วไอหัวกระจก
ใช่เหรอ
เออที่มันสามารถสะท้อนภาพหัวส้วมซอมบี้ได้
มาเลยเดี๋ยวได้รู้ว่าใครของจริง
นี่มาแล้ว กระจกติดไฟซะด้วย เห็นเปล่า
มาเถอะพอดีตัวเขียวกลัวด้วย
เฮ้ย นี่มันไอเกรียนนี่หว่า ไอเกรียนน่ะ
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
อ้าวไอเกรียนมาดูวิพวกมันกำลังปะทะกันเลยว่ะ
จะได้รู้ใครของจริง
นี่ไง พลังกระจกสะท้อน วิ่ง
ทำอะไรได้วะ
นี่ไง อ้าว เอาเฮ้ย นี่มันตัวกูปะเนี่ย
ทำไมหล่ออย่างนี้อ่ะ
เห็นเปล่าบอกแล้วมันสะท้อนกระจก
หล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยวหล่อจ้า
นี่ พลังกระจกโอ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
้ หายไปสักไหม
ฮะ
วิบ
อะไรเนี่ย
เรียบร้อย โคตรโกง
มันเป็นแบบนี้ได้ไงอะ
เป็นไงโกงอะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยดูไอเกียนไอเกียนเหวอเลย
เฮ้ยงงอะ
นี่เต้นไหวชิวอะมาดิ
ตายแน่เลยอย่างเงี้ย
เออ สุดยอดมาก very good
ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆแล้ว
ไอเกียนอึ้งเลยอะ อึ้งกิมกี่เลยอะเฮ้ยไอหัวกล้องเดินมาไอหัวกล้องเดินมา
อะไรวะ เฮ้ยรีบหนีก่อนรีบหนีก่อนต้องรีบหนีนะ
ฮะเป็นไงหัวส้วมอึ้งเลยอะดิ
งงเลยอะอะไรวะเนี่ย
เอออุ้ย อ้าวอุ้ย
เฮ้ยหนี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 
ไอหัวลำโพงมาจากไหน
ตายแน่หนีก่อน
เฮ้ยเหมือนมันจะเดินมาหาไอเกียนมันต้อนไอเกียนปะวะ
อุ้ย มาหลังโดนเหมือนกันเอาไงดี
เฮ้ย ไอเกียนมันยิ้มอะไรอ่ะ
นี่แน่เพื่อนมาแล้
มาแล้วเพื่อนมันมาว่ะ
วตึงๆมาเลยเพื่อนไม่เคยกลัว
ไม่เป็นไรนะไอเกียน
ไม่เป็นไรไม่กลัวหรอก
เออเดี๋ยวข้าจัดการให้นี่พลังกระจก
มาเลยนี่เพื่อนเราของจริงฮะ
นี่
เพื่อนถอยมาถอยมา
เป็นไงเอ้ยทำไมตัวเดียวกันวะเหมือนกันนะ
อ้าวไม่นะ
แล้วก็ตบโบ เขาหน้านี่พลังกระจก
อะไรวะงงใครตบวะ
กามฉีกวุด
เฮ้ยนี่ไงหายเข้าไปเลย
อุ้ยสะท้อนเข้าไปในกระจกอ่ะก็หายไปแล้วอ่ะอย่างนี้เกียนหนีดีกว่า
อะไรวะเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้ว
โกงเกินโกงเกิน
ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆ
โอ้ดูมันเต้นกันดิเอาเกียนหนีเกียนหนีละเกียนหนี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ไปไปไปไล่ให้ก็จับไม่ทันหรอกมาอุ้ย
ฮะอะไรอ่ะ อุ้ย
โอ้
ตายแน่เลยรอบนี้
หนีเสือปะอุ้ยมาแล้ว
นี่ไงแต่เพื่อนเราก็มาช่วยพอดี
มาแล้วหัวโจรมาช่วยแล้วจ้าอุ้ย
มาเลยเพื่อนเราโหดอ้าว
เกียน เกียนว่าไงดี
อีอ่าแอะ
นี่อ่ายแหละเกียน
ทำไงอะนี่นะ
เฮ้ย
นี่ไงเพื่อนมาอีกฮะไม่เคยกลัว
ตัวโหดมาแล
มาเล้
วมาด
ยมาเพื่อนมาช่วียกันหน่อย
มาช่วยเกียนหน่อยไอหัวส้วมวุบยิงปุ๊บ
มาเลยไม่เคยกลัว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับดูใส่ของฟงนี่พลังพวกเองอะของปลอมค่าของจริง
มาดิ มาเลย
นี่เป็นไง
เป็นไงล่ะบอกแล้ว
อึ้งเลย ไม่นะ
เจอส้วมไปเลยเจอส้วมซอมบี้ของจริงแน่นอนคนมันโหด
ดุยเกียน ดุยเกียนมอง เฮ้ย พวกกูทำไมโหดจังวะเกียนบอก
โหดมากเพื่อนเอานิ้วโป้งไปเล
เออ
ย
มาแล้วจะเกียนอุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
ข้างหลัง มาช่วยแล้ว
มาแล้วโดนแน่รอบนี้
อ้าวไอ้ไก่เป็นหัวกล้องโดนล้อมเกียนช่วยด้วยเกียน
ขอล้างแค้นหน่อยเถอะนะอย่ามายุ่งคนในเพื่อนกันนะ
อย่ามาทำเลยนะ เอ้านี่เองปกป้องหัวกล้องเหรอ
ใช่เปล่า
ว่าไงอะหัวหน้า ไม่ได้ต
ไม่ได้มัน้ต้อง
องจัดการอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
ไททันเหรอ
ไททันหัวลำโพงมาพร้อมไม่พลังกระจก
อ้ายไม่นะ
อ้าว
ตายแน่เลยรอบนี้
ไหนลองเข้าไปส่องดิทำไมมันเหมือนกันจังวะ
ตายแน่เลยรอบนี้
ปุ๊บ
ฮะ
เข้าไปในกระจกหายแล้วมันรู้มันจะยิงพลังวู
เฮ้ย
เฮ้ยพลังสะท้อนโคตรโกง
หายไปได้ไงอะ
โกงป่ะ
ตายแน่รอบนี้
โกงป่ะหัวกล้อง
โกงจัดเลย
ไอตัวกระจกอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ยงง
ไม่เป็นไรนะไอ้เกียน มาเข้ากลุ่มพวกเรากัน
ไม่อยากตายนะจริงๆอะ
เฮ้ยอ๋อมันปล่อยเว้ย
เยี่ยมมากเพื่อน
สุดยอดเพื่อน
นิ้วโป้งไปเลย
เออ
อะไรอะ
อ้าวไอ้เกียนมานี่แล้ว
เกียนต้องหนี อยู่ไม่ได้แล้วนี่เอ้ยอย่ามาทำเพื่อนเรานะ
เอออ้าว จัดการไปแล้ว
นิสัยไม่ดี
นี่เหรอดีฟดีบอดีฟดีบอ
เฮ้ยไม่นะ
นี่ไปไอ้พวกหัวส้วม
นี่แน่โดนแน่โดนแน่
เอาไอ้หัวกล้องนี่ว่า
อย่าทำเพื่อนเรานะ
หุย หัวหมาไว้เตย เฮ้ยไอ้เตย
ตายแน่
หัวหมา
เตยไหนกูไม่ใช่เตย
อ้าวมึงใครเนี่ย
กูหัวส้วม
อ้าวเหรอเฮ้ยโอ้โหไอ้หัวส้วมดูดิ
อะไรวะเนี่ย หลอนไปหมดแล้วอ่ะ
เออโอ้โหดูดิมาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้วสาวมาแล้ว
speakerwoman เฮ้ยโอ้กองทัพมันตึมเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้าไม่ใช้พลังกระจกวะ
เปิดกระจกไม่อยู่
อ้าวอย่างงี้เกียร์หนีไปไหนจ้าไม่นะไม่นะ
หาย ขอร้องละสาวปล่อยไปเถอะ
มันอุตส่าห์ปล่อยตอนแรกอุ้ย
ไม่แน่เพื่อนมาช่วยแล้วสมน้ำหน้าสาวโดน
จะทำอะไรไอ้เกียน
ฮ่าฮ่าฮ่าสาวโดนสาวโดน
ฮะไอ้หัวส้วมดูหัวส้วมยิ้มเฉย
ยังไง
อ้าวมาแล้วว่ะ
จะจัดการเราอะยากหน่อยนะเพื่อนเราเยอะ
อุ้ยมันมีรถถังมันมีรถถัง
เพื่อนเราเยอะอะ
นี่โอ้โห โหดจัด
ยังไงอะ
อ้าวไปแล้ววิ่งไปแล้ว
แน่จริงอย่าหนีดิ
ไม่นะ speakerwoman
ตายเลย
เฮ้ยมันมาเสริมว่ะ
มาเลยเพื่อนเรามาเรื่อยๆ
ไอหัวส้วมซอมบี้มาเสริม เฮ้ย
ไม่นะสาวตาย
ดูไอ้เกียนดิ
นี่
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เขียวอย่าทำมันเพื่อนเราเอง
ไม่นะ เกียนช่วยด้วย
เขีย
ไปแล้วหูยรถถังกระจุยกระเจิงเลยอะ
ว เฮ้ยกระเจิงไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว จะพาไปว่ะเฮ้ยมันเหมือนมันไม่ให้
โดนแน่ โดนจับตัวหุยอะไร
บุย Iron TV Man
อ่ะ ตัวตึงๆมาอีกแล้ว
Iron นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่แสงส่องไปเลย
นี่แน่ มาดิมาดิครับ
ตัวนิสัยไม่ดีต้องโดนจัดการ
ไปขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วย
ไปเลยไปเลยเฮ้ยแอบในส้วม
แม่หลบอยู่ที่นี่จ้าดูไอ้เกียน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ดูหน้าไอ้เกียนอ่ะ
เพื่อนกันหรือเปล่านี่ไงเพื่อนมาอีก
เพื่อนกูมาแล้ว โดนว่ะไอ้เตย
มาเลยเอ้ยเตยไหนดีกันอ่ะ
เฮ้ยไอ้เตย อะเตยเอาเพื่อเตยอยู่นี่ไง
เตยไม่อยู่
เรียกเตยมาดูด้วย
เจออะไรนี่มันชั่วจัด
ฮะส้วมหมอเดี๋ยวต้องเจอเตยส้วมอ่ะ
อะไรวะ
อุ้ยมาแล้ว หัวกะโหลกซอมบี้
อะไรเนี่ย
นี่โดนซอมบี้ว่ะไอ้เกียนว้าขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วย
มาเลยซอมบี้มาเลยไม่เคยกลัว
เฮ้ย อะไรวะ
ตายหมดไหมเนี่ย
มาได้แป๊บเดียวนะ
ตายหมดสมน้ำหน้า
ใครมาช่วยอีกแล้วล่ะ
มาดิไอหัวส้วมไอหัวส้วมตัวร้าย
ยังไง โอ้โหมาแล้ ว
มาเลย
นี่เอ็งมาข้าก็มาว่ะ
มาเลย
มาดีฟังไหนจะโหดกว่ากัน
มาเลยพร้อมบวกสุดๆ
อุ้ยแต่คราวนี้เหมือนคล้ายๆ UFO อ่ะ
ก็มาเลย UFO ไม่เคยกลัว
อุ้ย ไททันหัวลำโพงตายแล้ว
ตายเลยก็ใช่ไงไม่โหดไง
ไอ้พวกหัวส้วมคือโคตรโหด
ก็ใช่ไงหัวส้วมซอมบี้โหดที่หนึ่ง
เออว่ะโหดที่หนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรนะไอ้เกียนพวกเรามาช่วยแล้วดีบดีบขอบคุณเพื่อน
นี่ไงเกียน เก่งมากเพื่อนสุดยอด very good
เฮ้ย ใครวาร์ปมา
ใครอีกวะ
โอ้โห
ว้ายตัวใหญ่กว่าเดิม
ตัวอะไรวะเนี่ย
สวยละเพื่อนยิงเลยโหงไปเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอะไททันอะไรเนี่ยล่ะ
จะรอดไหมเนี่ยรอดเนี่ย
พลัง
ว้าย
ทีวีเหรอ
ย้อนกลับปะเนี่ยโอ้ยตายโดนแสง
อุ้ย ไม่ตายหมดตายหมด
โอ้ยเกียม
โอ้โหไอ้เกียน
ใจร้ายมาก
ไอ้เกียนจะอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้
love เลย love เลยเยี่ยมเยี่ยม
ดีมากเพื่อน love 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 สุดยอดหุย
ตายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เพื่อนเรากำลังจะตายฮะ
หุยเดี๋ยว ซ่อมแซมได้เหรอดูไอ้เกียนมุดแล้วไอ้เกียนหนีก่อนอุ้ย
ต้องหลบก่อน จังหวะนี้อยู่ไม่ได้ละ
เหมือนให้พลังได้ปะ
เฮ้ยตื่นแล้ว
เฮ้ยอย่างโกง
ยังไม่ตาย
ไอ้หัวส้วมดูดิ
เฮ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ย อย่างโกงอ่ะ
ไอ
เดี๋ยวไว้อะไรกับ
้ส้วมอ่ะ
speakerwoman เหรอ
ตายไหม
เฮ้ยอ๋อไอ้เกียนโดนล้อม
ตื่นได้แล้
<laughs> ไอ้เกียนโดนว่าไงจ๊ะ
ว ว่าไงจ๊ะ
หวัดดี
เฮ้ยจริงๆเขาไม่ได้พวกเดียวกันไอ้พวกนั้นนะ
ขอโทษนะ <laughs> เป็นเพื่อนรักกันเถอะ
ได้โอเคเป็นเพื่อนกันฉายแสงเลย
<laughs> เฮ้ยไม่
แสงทำอะไรได้อ่ะ
ไอ้เกียน
ขอส่องหน่อย
อ้าวเกียนยิ้มว่ะ
แสงทำอะไรได้อะจ๊ะ
เฮ้ย
นี่แน่
อย่าบอกนะ
มาอีกแล้ว
หัวส้วมมาช่วยเกียนแล้ว
นี่แน่จะมาทำเกียร์นะยากหน่อยนิดนึงนะเพราะเพื่อนเกิดมา
มาแล้ ว
เพื่อนเกรียนมาแล้ว
ใครทำไอ้เกรียนของข้า
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเกรียนพวกเยอะว่ะ
ก็แน่นอนเพื่อนเราเยอะอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนดี
เอาแล้วไงเฮ้ยมาแล้วคราวนี้
มาเลยเพื่อนเราจัดการได้แน่
ดูดิไททันตัวนี้มันจะโหดแค่ไหนวะ
เออมา
ไททันหัวลำโพงอุ้ยโดนเลเซอร์
นี่ไงบอกแล้วเพื่อนเราโหดกว่า
อุ้ยเพื่อนเราโหดกว่าว่ะ
มาเลยนี่แน่เอาด
นี่ไง จอมันรำคาญ
ิ จะได้รู้ว่าใครของจริง
เฮ้ยเอาไอ้ตัวไอ้หัวกระจกมาช่วยดิ
มาเลย หัวกระจกอยู่ไหนไม่เห็น
เออกดไลค์เอาหัวกระจกมา
เออสงสัยต้องกลับบ้านไปแล้วหัวกระจกอ่ะฮ่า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 เยี่ยม
ว้า วเพื่อนอุ้ยมาแล้ว
แล้วไม่เป็นไรเพื่อนจัดการมันเลยเมื่อกี้มันแกล้งเรา
เฮ้ยตัวตึงๆทั้งนั้นว่ะ
จัดการเลยนะ
เฮ้ย
เออแต่จริงๆคนนี้ก็เป็นเพื่อนเรานะเว้นไว้คนหนึ่งได้อะเปล่า
เออเศร้าหรอวะมันก็ไม่ได้ทำเรานะ
นะ
หรือว่าไม่ต้องทำมัน
ที่เหลือก็จัดการไปเลย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะอย่านะ
อย่าเหิม อ้าวเฮ้ยไอเกียนบินว่ะเกียนบินนะ
คนนั้นเพื่อนเราจริงๆ
เฮ้ยไปคุยใกล้ๆว่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยหัวส้วมแปรดิ
คนนั้นอะเพื่อนเรา
อ้าวหรอ แล้วสรุปมันจะจัดการไหมเนี่ย
เอออย่าจัดการเลยแต่มันเป็นหัวส้วม
เฮ้ย
ก็ไม่เป็นไรหัวส้วมเป็นเพื่อนเราได้
อ้าวมันคุยสำเร็จว่ะหัวส้วม
ไปไปไป กลับบ้าน
เฮ้ย รอดอะไรเอาไอ้หัวกระจกมากระจก
เออไม่ต้องร้องไห้นะเจอกัน
กลางปุ๊บแม่งเจอให้โจมตีใส่แม่งเลย
บ๊ายบาย
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหัวส้วมซอมบี้ปะทะหัวกระจกเป็นยังไงวะหัวส้วม
สุดท้ายหัวกระจกก็ไม่โหดรีบหนีกลับบ้านเลย
แต่หัวกระจกคือโคตรโหดคือแม่งกลางกระจกปุ๊บเป็นไงสะท้อนพอยิงปุ๊บตายเองด้วย
ท้ายก็ไม่อยู่ตอนท้ายอ่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด
ซับด้วย
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย